เบิ่งพี่น้อง เป็ดเทพแม่เดียวครับ ว่ามัน 20 ตัวได้อยู่นี่
พ้อกันอีกแล้วครับ ใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น โดยการสนับสนุนของศรีเมืองแกนรีสอร์ท รีสอร์ทตั้งอยู่อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ พาพี่พาน้องมาออกเลาะครับ มาเบิ่งพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดโรงสี โรงสีข้าวบ้านเฮาน่ะพี่น้อง เพิ่นสีข้าวแล้วเพิ่นก็ขายแกลบ ขายรำ ขายข้าวปลาย ส่วนหนึ่งมันก็เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู ส่วนขี้เป็ด ขี้ไก่ ขี้หมู เพิ่นก็ไปใส่ต้นบักมี่ บักม่วง บักแงว บักนาวนั่นพี่น้อง เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ผู้เพิ่นมีโรงสีพี่น้อง ว่าเป็นแนวใดแหน่ เฮ็ดโรงสีดีบ่ดีแนวใดเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องครับ ได้เกิดไอเดีย เกิดความรู้พี่น้อง นำไปต่อยอดได้ ถ้าผู้ใดคิดอยากมีโรงสีเป็นของเจ้าของเนาะครับ เดี๋ยวเข้าไปสอบถามเพิ่นเบิ่งครับ
บ้านเฮานี่บ้านอิหยัง
บ้านนาหลวงทอง
บ้านนาหลวงทอง หมู่ 18 เนาะ
จ้ะ
ตำบลโซ่ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬเนาะ
แม่น
อันถ้าผู้ใดเขาเจ้าอยากซื้อเป็ดซื้อไก่นำยายนี่ มันมีเบอร์โทรอยู่บ่
เขาเจ้าลิงก์มาโลด
ถ้าทางอื่นที่เขาเจ้าบ่ฮู้ เขาเจ้าจะโทรมาถามนี่ หรือเฮามีตลอด
มีตลอด
แม่น มีตลอด เฮาเข้ามาแต่ถนนใหญ่บ้านโนนภูดินเข้ามา มันจะมาพ้อบ้านโนนผู้ บ้านโนนมันปลากับบ้านนาหลวงทอง
จ้า
ของเฮาบ้านนาหลวงทองนี่เฮาจะอยู่ข้างขวามือเนาะ เขาเจ้าแยกหมู่
ฝั่งพุ้นนั่นโนนป่า ฝั่งนี้นาหลวงทอง
ครับ เฮาก็ซอยแรกเลย เข้ามาประมาณจัก 200 เมตรก็พ้อเลย
ป้าย
ผู้ใดอยากได้เป็ดได้ไก่บ่ผิดหวัง
โรงสียายตอง
เออ ชื่อโรงสียายตอง เฮ็ดโรงสีพร้อมครับพี่น้อง เฮ็ดโรงสีแล้วก็ได้แกลบได้รำกลับมาให้
แกลบเฮาก็ขายให้เจ้า
เอาแกลบมันก็ให้ขาย รำกับข้าวปลายเฮาก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ โอ้ ไก่ก็ได้ขายซุมื้อ เป็ดก็ได้ขายซุมื้อ ผู้ใดมามันได้เลย
ได้เลย
หมูก็มีให้อีก บ่
บางคนเขาก็เจาะจงว่าบ่ต้องเอาตัวใหญ่นะ เอาตัวน้อย เอาตัวละ 2 โล มันประมาณบ่ได้เนาะ บางทีมันก็จับขึ้นมาก็ 4 โล 5 โล
เป็ดนั่นนะ
6 โลแล้วแต่มัน
เป็ดเทพเนาะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นเป็ดเทพ แต่ภาษาไทยบ่ฮู้ว่าฮ้องฮอกเป็ดอีหยังเนาะ
แต่เขาเอิ้นเป็ดอีหยัง
เป็ดหยังบ่ฮู้คือกัน แต่บ้านเฮาเอิ้นเป็ดเทพ กิโลละ 100 ไก่ก็กิโลละ 100 เด้เนาะ
จ้ะ
บ่ กิโลละ 100 อันนี้หมูอีหยังนี่ เขาเอิ้นหมูหยังนี่ หมู แม่นหมูบ้านอยู่บ่
หมูบ้านนี่แหละ
หมูบ้านเฮานี่ มันคือสีจังซี่หึ
มันผสมมัน พอมันก็ขาวด้วยแหละ แต่ว่ามันหาเป็นสีนี่
โอ้ อันนี้แม่นลูกมันบ่ครับนี่ นี่
อันนี้น้อง
โอ้ น้องมัน แม่เพิ่นอยู่ไสบัดแม่ บ่ โอ้
อันนั้นขายแล้วรถก็เดียวจงไว้เป็นพัน
ตัวนี้แม่นบ่ครับ
อันตัวนั้นจงไว้เป็นพัน
อ๋อ ไอ หมูซ้ำนี่เขาขายอย่างไรล่ะครับนี่
ไหน
นี่ตัวหนึงนี่
ถ้าเรียกถ้ายังนมแม่1 เดือนก็1,500
1,500ตัวนี้มันได้เท่าไหร่ล่ะเดือนหนึงยังนี่
ตัวนี้เอาออกนมแล้ววันที่ 23จังสิได้เดือนนึง
อ๋อแสดงว่าขั้นที่ได้
เอาออกมาขุนน่ะ
ครับอันนี้มันซ้ำนี่ก็ขายได้แล้วบ่1,000ครับนี่
ได้แล้ว
ซ้ำนี่1,000ได้แล้วโอ
บ่ได้เพราะมัน1,100เนี่ยตัวนี้มัน2,000
้ มา 2,000แล้ว
จ้า
เฮาอันนี้หัวอาหารมันต่างหากเลยตัวนี้เห็นบ่
อาหารหมูหน่อย
บ่เฮาลงสีเฮาได้จังไดซั่น
ก็
เอามาผสม
สีบ่เกี่ยว
บ่ห้ามพวกรำหยังนี่เฮาเฮ็ดจังไดซั่น
ห้ามเนี่ยเฮาเอาผสมกับ ข้าวปลายแล้วก็หัวอาหารให้เอาให้เป็ดให้ไก่
ให้เป็ดให้ไก่แต่ว่าหมูนี่เฮาแยกเรื่องต่างหาก
หมูนี่เฮาให้อาหารกับ มันมีสารตัวนึงอีกอยู่
บ่
เฮ้ยมันหยัง แร่
บ่
แล้วเฮาผสมกับอาหารแล้วก็เอาไปเขานำ
อืม ครับ ว่าไงว่าเขาไอ้โรงสีเขาก็เอาแกบเอาห้ำเอาหยังมาให้มันแหน่หน่อยนึงทั้งนี้บ่มีบ่นี่
จ้า
เป็ดนี่เขาขายจั่งใดเป็ดนี่
กิโลละ100
ปาด อันแตกยั่วๆหั่นมันก็ไข่เองเพาะเองแม่นบ่ครับนี่
จ้าข้าเองพ่อเอง
มันเป็นพันธุ์อิหยังหรือเขาเอิ้นนี่
อนุบาลนะ ไม่รู้ถามยายหรอกถามยายไม่รู้ว่าพันหยัง
บ่ โรงสีเฮาเฮ็ดมาดนได้แล้วคือครับนี่20 ปีได้บ่
เฮ็ดมาก็20 ปีแล้วล่ะ
เป็น20 ปีเลยตั้งแต่เฮามีโรงสีนี่ เฮาก็มาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ที่ แกบกับห้ำ มีโรงสีพี่น้องเอ้ย ได้แกบได้ห้ำมากะ มาให้เป็ดให้ไก่ครับขาย เป็ดก็กิโลละ100ไก่กิโลจักบาทเนาะ ไก่ก็กิโลละ100พี่น้อง ยกเว้นไก่แก่ขายเป็นตัวตัวละ150เห็นแต่มีโรงสีได้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ มีรายได้ทุกวัน ไก่ไข่ก็มีบ่ยาย ไก่ไข่ก็มีตัวนี้ ได้แก็บได้ห้ำกันมาเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ย ไก่เป็ดไก่ไข่ โอ้บักนาวได้นี่เนาะ บักนาวคือสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
ใส่แตะขี้หมู
ใส่ตั้งแต่ขี้หมูกับขี้เป็ดขี้ไก่อยู่นี่
ขี้หมูขี้ไก่ ขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่อยู่นี่
โอ้นี่ครับเราซื้อสกลครับ ครับครับครับเบิ่งบักพร้าวเรา
นี่เบิดแต่ผลไม้ในสวนนะ
เออ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยบักพร้าว พุ่นน่ะ
ลำไยมาได้หน่วยใหญ่เป็นมาได้หน่วยใหญ่
พุ่นน่ะมึงดูพี่น้องบักพร้าว
นี่แต่
พออยู่พอกินเลยสวนเรานี่
ข้างในบักลำไยบักมีบักม่วงข้างใน
คนทางในพุ่นก็มีอีกสวน
ปลาหน่อไม้
เหี้ย
ครบสูตร ปลาเห็ดหน่อไม้ครบสูตรอยู่แน่
ทางในพุ่นเนาะ
จ้ะ
ปลาหน่อไม้
จ้ะ
บักไม้บักไหลอยู่พี่ครบหมดพี่น้องพี่ทั้งหมดน้องพี่
เรื่องในมันเนาะ
เอออยู่ข้างในบ้านนี้แกบนี่ก็จะขายยังไงแกบนี่
เข่งละ20 บาท
เข่ง เข่งละ20 บาทพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อครับเด้อ
ตาม
แกบ
เป็นโตมันเน่าเห็นบ่สอบละ3 บาทอันนี้
โกซุ่มนี่ซุ่มทางใต้นี่3 บาท
จ้ะกระสอบใหญ่ก็5 บาท
สอบน้อยสอบใหญ่3 บาท 5 บาท
มันคนละราคากันเขาเจ้าซึ่งเขาเจ้ามาซื้อเขาเจ้าก็ตีราคาให้เลยนะ
อุ้ย ครับครับซุ่มมาเอามันบอกแกบดำ5 บาท เมืองบักมี่พี่น้อง เมืองบักมี่เอาลูกแรกของต้นนี้
ลูกแรก แล้วต้นนี้
เมืองต้นเพิ่นนะ โอ้ผลลำไยพี่น้องเอ้ย ผมถ่ายเอาไก่ก่อน ไก่
มันไม่ได้ออกมามันไหลอย่างไกลหรอก
ครับ
เขา ตัวนี้ปลามัด
ต้นลำไยครับ อันนี้มันเป็นลิ้นจี่บ่นี่ ข้างหน้าเจ้านี่ ลิ้นจี่
มัดแล้ว
ลำไย หมาก มี่
อันนี้อาราบิก้านี่
โอ้นี่กาแฟบ่ครับนี่ กาแฟก็มีพี่น้องเอ้ย
แค่หลายอยู่
กาแฟก็มี อันนี้ต้นมะนาววะนี่ ต้นมะนาววะนี่
โอ้บ้าโบก
โอ้ อันนี้มะม่วงยังเนาะนี่เนาะม่วงใบเข่าบ่
มะม่วงน้อยใบโบก
โอ้ใบบวกใบเข่าเนาะ
เอานะ
อุ้ยมึงดูบักมี
นี่เองค่ะของนี้ เก็บไปกวน
อุ้ยเพียเต็มอยู่ อุ้ย เบิ่งบักมีพี่น้องดกบ่ดกเบิ่งเอาครับ อันนี้คือสิแม่นปุ๋ยขี้เป็ดขี้ห่านเท่านี้แหละเนาะ น้องเอ้ย
ธรรมชาติค่ะ
ครับผู้ใดอยากศึกษาดูงานก็มาได้เนาะนี่นอกจากมาซื้อเป็ดซื้อไก่ ก็มาเบิ่งงานนำเพิ่นครับ
เอาเฮ็ดแล้ว
โรงสีโรงเดียวนี่ผลพลอยได้ดิโอ้ย
ครบวงจรเนาะ
ครบวงจรครับ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านหน้าลงท่อง ตำบลโซ่ อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเท่านี้แหละครับ
อันน้อยไปเป็ดเวลายังมาแรงกินแล้วมันก็จะย่างเขาไป
ครับ เป็ดหน่อยไหมเดี๋ยวค่อยถ่ายเป็ดหน่อยกันเด้อ
เป็ดหน่อยเป็นอันปล่อยนกกล่องตารางมือเช้า
บ่
งามเลย
อันนี้จักเมียเนาะนี่เนาะ ป้าเป็นเศร้าได้เลยสกลได้นี่ เบิ่งพี่น้อง เป็ดเทพแม่เดียวครับว่ามัน20ตัวได้อยู่นี่ อุ้ย คักคักคักพี่น้องเลย นี่แหละครับผลเพื่อได้จากการมีโรงสีครับ ได้แกบได้ห้ำ มาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ คุณแม่นหมด